กลางทะเลที่กว้างสุดลูกหูลูกตา เสียงเดียวที่ได้ยินคือคลื่นกระทบเรือเบาๆ ทันใดนั้น คลื่นลูกใหญ่แตกกระจาย เงาดำขนาดมหึมาพุ่งขึ้นเหนือน้ำ ลำตัวดำตัดกับท้องขาว วาฬเพชฌฆาตโผล่ขึ้นมาพร้อมเสียงลมหายใจดังสนั่น สัตว์ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ และอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารโดยสมบูรณ์ แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือ มันไม่ได้ใหญ่ที่สุดในทะเล ไม่ได้เร็วที่สุด แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นเจ้าแห่งทะเลได้ ในตอนนี้เราจะพาคุณไปรู้จักนักล่าที่ฉลาดที่สุดในมหาสมุทร และดูให้ชัดว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้วาฬเพชฌฆาตกลายเป็นเพชฌฆาตของทุกชีวิตในน้ำ ถ้าในทะเลมีราชาสักตัว ฉลามขาวคงเคยครองบัลลังก์นั้นมานาน แต่บัลลังก์นั้นถูกชิงไปแล้ว โดยสัตว์ที่ไม่ได้มีฟันคมที่สุด ไม่ได้เร็วที่สุด แต่มันฉลาดที่สุด วาฬเพชฌฆาต โลมาขนาดยักษ์ที่แม้แต่ฉลามขาวยังไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะเพียงแค่ฝูงของมันผ่านเข้ามาในพื้นที่ ฉลามจะต้องหนีหายไปจากทะเลส่วนนั้นภายในไม่กี่ชั่วโมง นักวิทยาศาสตร์ยืนยันเหตุการณ์นี้จริง ฝูงออก้าล่าแบบเป็นทีม แบ่งหน้าที่เหมือนกองกำลัง พวกมันไม่ไล่เหยื่อมั่วๆ แต่จะวางแผนรอจังหวะ และเข้าโจมตีพร้อมกันในเวลาที่แม่นยำที่สุด ชื่อวาฬเพชฌฆาตฟังดูน่ากลัว แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่วาฬเลยด้วยซ้ำ มันคือโลมาที่ฉลาดที่สุดในโลก อยู่ในวงเดียวกับโลมาปากขวด เพียงแต่มีร่างใหญ่กว่า แปด เมตร ชาวประมงสเปนในอดีตเคยเห็นพวกมันรุมฆ่าวาฬใหญ่กว่า จึงเรียกว่า Asesina Balenas นักฆ่าวาฬ เมื่อแปลเป็นอังกฤษจึงกลายเป็น Killer Whale ชื่อที่ติดมาจนถึงทุกวันนี้ แต่วาฬเพชฌฆาตไม่ได้ฆ่าเพราะความโหด มันฆ่าเพราะเข้าใจระบบของมันดีเกินใคร มันรู้ว่าเมื่อไหร่ควรล่า และเมื่อไหร่ควรหยุด สัตว์ที่ไม่เคยถูกใครล่า แต่กลับไม่ล่าเกินจำเป็น อาจเป็นนิยามที่แท้จริงของคำว่าเจ้าแห่งทะเล เพราะสิ่งที่ทำให้มันอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร ไม่ใช่แรง แต่คืออาวุธที่มองไม่เห็น อาวุธที่อยู่ในร่างกายของมันเอง ถ้าเราจะหาคำอธิบายว่าอาวุธของวาฬเพชฌฆาตคืออะไร มันอาจไม่ใช่เขี้ยว ฟัน หรือกำลังเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการผสมกันของพละกำลังและความแม่นยำที่ธรรมชาติออกแบบมาอย่างสมบูรณ์ ลองจินตนาการถึงสัตว์ยาว แปด เมตร หนักกว่ารถบรรทุก แต่สามารถพุ่งทะยานผ่านผิวน้ำด้วยความเร็วกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงขับนั้นมาจากกล้ามเนื้อส่วนหาง ขยับเพียงไม่กี่จังหวะก็สร้างแรงผลักได้เทียบเท่ามอเตอร์เรือ ทุกการกระดิกคือพลังที่คำนวณพอดี ไม่เปลือง ไม่หลวม ไม่พลาดจังหวะ ลำตัวของมันถูกออกแบบให้เหมือนหัวกระสุน โค้งมนไม่มีมุมให้แรงต้านน้ำจับได้ จึงสามารถเลี้ยวกลับหรือดำน้ำลึกได้ในเวลาไม่กี่วินาที ถ้าปลาโลมาทั่วไปคือรถสปอร์ต วาฬเพชฌฆาตก็คือรถแข่ง เอฟ วัน ในทะเล แต่พลังเพียงอย่างเดียวไม่พอจะเป็นนักล่าระดับเพชฌฆาต ฟันคืออีกอาวุธที่ทำให้มันอยู่เหนือสัตว์อื่นทั้งหมด วาฬเพชฌฆาตมีฟันประมาณ ห้าสิบ ซี่ แต่ละซี่ยาวเกือบ สิบ เซนติเมตร โค้งรับกับแนวกัดพอดีเหมือนเฟืองเครื่องจักร ไม่ได้มีไว้ฉีกเนื้อ แต่มีไว้จับเหยื่อไม่ให้หนี มันจะกัดตรงจุดสำคัญ เช่น คอหรือครีบ แล้วเหวี่ยงเหยื่อให้แรงกระแทกทำลายโครงสร้างในทันที การล่าของมันจึงไม่ได้จบที่การกัด แต่จบที่แรงสะบัด เหยื่อส่วนใหญ่ตายก่อนจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ที่น่าทึ่งคือ แม้จะมีแรงมหาศาล แต่มันกลับควบคุมได้ละเอียด มันสามารถล่าปลาตัวเล็กขึ้นเหนือผิวน้ำอย่างแผ่วเบา เพื่อโยนให้ลูกวาฬฝึกหัดตามจังหวะ เหมือนครูฝึกที่รู้ว่าจะให้บทเรียนโดยไม่ทำร้ายนักเรียน ทุกส่วนของร่างกายทำงานประสานกัน หางขับเคลื่อน ลำตัวปรับทิศ ฟันล็อกเป้าหมาย เป็นเครื่องจักรชีวภาพที่ออกแบบมาเพื่อความแม่นยำในการล่า ไม่ใช่ความรุนแรงโดยไร้เหตุผล และเมื่อเรามองลึกลงไปอีก จะเห็นว่าสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่พละกำลังที่เห็นได้ด้วยตา แต่คือการรู้จักใช้พลังนั้นอย่างมีจังหวะ ในโลกของวาฬเพชฌฆาต ความเร็วไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสดงออกทุกครั้ง แต่คือสิ่งที่รอเวลาถูกปลดปล่อยอย่างเฉียบขาดและแม่นยำ เพราะสำหรับนักล่าระดับเพชฌฆาต อาวุธที่อันตรายที่สุดคือการรู้ว่าจะใช้มันเมื่อไหร่ ลองนึกถึงสมองที่ใหญ่กว่ามนุษย์ถึงสองเท่า แต่ไม่ใช่สมองที่สร้างเมืองหรือเทคโนโลยี มันคือสมองของวาฬเพชฌฆาต อัจฉริยะที่ใช้สมองวางแผนการล่าในทะเล พวกมันไม่ได้ล่าเพราะสัญชาตญาณ แต่วางแผนเหมือนยุทธศาสตร์ทางทหาร มีการแบ่งหน้าที่ในฝูงชัดเจน ใครเป็นตัวล่อ ใครเป็นตัวโจมตี ใครรอจังหวะสุดท้ายเพื่อปิดเกม มีการบันทึกไว้ว่าเมื่อวาฬเพชฌฆาตเจอแมวน้ำบนก้อนน้ำแข็ง พวกมันจะเรียงแถวเป็นแนว แล้วพุ่งพร้อมกันสร้างคลื่นน้ำแรงพอที่จะซัดก้อนน้ำแข็งให้พลิก แมวน้ำตกลงมา และถูกเหยื่อที่รออยู่ข้างล่างจัดการในทันที ไม่มีการสุ่ม ไม่มีการรีบ ทุกการเคลื่อนไหวคือการคำนวณ หรือบางครั้งเมื่อพวกมันต้องการล่าปลาที่รวมตัวเป็นฝูง ออก้าจะล้อมรอบแล้วผลัดกันพุ่งเข้าใส่ บังคับให้ฝูงปลาแน่นขึ้นเป็นวงกลม ก่อนจะผลัดกันเข้ามากิน เหมือนทีมที่ซ้อมมาแล้วเป็นร้อยครั้ง พฤติกรรมแบบนี้ไม่สามารถเกิดจากสัญชาตญาณล้วนๆ แต่มาจากการเรียนรู้และการสื่อสาร วาฬเพชฌฆาตใช้เสียงคลื่นความถี่เฉพาะ เรียกว่า echolocation พวกมันส่งคลื่นเสียงออกไปแล้วฟังเสียงสะท้อนกลับ เหมือนเรากรีดนิ้วในถ้ำแล้วฟังเสียงสะท้อนเพื่อรู้ว่าพื้นที่ใหญ่แค่ไหน จากเสียงสะท้อนเพียงเสี้ยววินาที พวกมันสามารถรู้ได้ว่าเหยื่ออยู่ห่างเท่าไหร่ เคลื่อนไหวไปทางไหน และแม้แต่รูปร่างของเหยื่อเป็นอย่างไร ที่น่าทึ่งกว่านั้น แต่ละฝูงมีสำเนียงเสียงของตัวเอง นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า dialect เป็นเหมือนภาษาประจำเผ่าที่ลูกวาฬจะเรียนรู้จากแม่ตั้งแต่อย่างเล็ก สำเนียงนี้จะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จนแค่ได้ยินเสียงก็รู้ทันทีว่านี่คือฝูงไหน สมองของวาฬเพชฌฆาตยังมีโครงสร้างคล้ายของมนุษย์ในส่วนที่เกี่ยวกับอารมณ์ และการรับรู้สังคม นั่นหมายความว่าพวกมันรู้ตัวตนและรู้บทบาทในฝูง มันรู้ว่าใครเป็นผู้นำ รู้ว่าใครต้องตาม และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรนิ่งเพื่อให้ภารกิจสำเร็จ ในโลกของพวกมัน การล่าไม่ใช่ความวุ่นวาย แต่มันคือการประสานกันของสมองหลายสมองที่คิดเป็นจังหวะเดียวกัน เมื่อพวกมันล้อมเหยื่อได้สำเร็จ เสียงสื่อสารในน้ำจะลดลงแทบเป็นศูนย์ ทุกตัวเคลื่อนไหวแบบอ่านใจกันได้เอง จนเหยื่อไม่รู้เลยว่ามรณะกำลังคืบเข้ามา ความเงียบจึงกลายเป็นสัญญาณสุดท้ายของการล่า วาฬเพชฌฆาตคือสิ่งมีชีวิตหายากที่สมองและกำลังทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์ สมองคิด กล้ามเนื้อทำ ทุกอย่างเป็นระบบเดียวกัน ราวกับมหาสมุทรนี้คือสนามรบที่มันคุมอยู่ทุกจุด และเมื่อเราคิดว่ามันแค่สัตว์ทะเล ความจริงคือมันคือนักวางแผนที่ฉลาดกว่าที่เราคิดมาก แต่ความฉลาดนี้ไม่ใช่เพียงแค่ในระดับบุคคล เพราะแต่ละฝูงยังมีวัฒนธรรมของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่จะพาเราสู่เรื่องต่อไป ในโลกที่วาฬเพชฌฆาตไม่ได้ต่างกันแค่รูปร่าง แต่ต่างกันแม้แต่วิธีคิดในการล่า ในโลกของวาฬเพชฌฆาต สิ่งที่มันกินไม่ได้ถูกเขียนไว้ในพันธุกรรม แต่มันถูกสอนเหมือนบทเรียนในโรงเรียน ฝูงหนึ่งอาจกินแต่ปลา อีกฝูงล่าแมวน้ำ บางฝูงกลับลงมือกับวาฬที่ใหญ่กว่าตัวมันเอง ทั้งหมดนี้อยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่า วัฒนธรรมการล่า นักวิทยาศาสตร์ใช้คำว่า ecotype เพื่อแยกกลุ่มวาฬเพชฌฆาตที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่มีพฤติกรรมการล่าและเสียงสื่อสารต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดคือวาฬเพชฌฆาตในแถบอเมริกาเหนือ ฝั่งหนึ่งคือฝูง Resident ที่อาศัยอยู่ใกล้ชายฝั่ง พวกมันกินแต่ปลาโดยเฉพาะปลาแซลมอน เสียงเรียกของฝูงจะดังเป็นจังหวะ คงที่เหมือนเสียงพูดคุยในครอบครัว อีกฝั่งหนึ่งคือฝูง Transient หรือ Big Killer Whale พวกมันเร่ร่อน ล่าแมวน้ำ โลมา หรือแม้แต่วาฬตัวอื่น และแทบไม่ส่งเสียงตอนล่าเลย เพราะรู้ว่าเหยื่อเหล่านี้มีหูไว เสียงเพียงนิดเดียวอาจทำให้แผนพัง ส่วนฝูงที่อยู่กลางทะเลลึก เรียกว่า offshore พวกมันล่าฉลามและปลาขนาดใหญ่ จนกระทั่งพบว่ามีฟันสึกมากจากการกัดกระดูกอ่อนของฉลาม นั่นคือรอยหลักฐานของเมนูพิเศษที่ฝูงอื่นไม่มี สิ่งที่น่าสนใจคือ แต่ละฝูงแทบไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลย ไม่ผสมพันธุ์ ไม่ล่าร่วมกัน ทั้งที่พวกมันคือสายพันธุ์เดียวกัน ราวกับว่าภาษาและอาหารได้สร้างกำแพงวัฒนธรรมของตัวเองขึ้นมา ลูกวาฬเพชฌฆาตจะเรียนรู้ทุกอย่างจากแม่ ตั้งแต่เสียงเรียกในฝูง วิธีล่าเหยื่อ จนถึงเส้นทางที่ต้องใช้ในการหาอาหาร การล่าแมวน้ำแบบสร้างคลื่น หรือการไล่ต้อนฝูงปลา ล้วนต้องใช้เวลาฝึกหลายปี และไม่มีการเรียนรู้จากฝูงอื่นเลย มันไม่ใช่เพียงการจำ แต่มันคือการถ่ายทอดวัฒนธรรม เหมือนที่มนุษย์สอนลูกทำอาหารประจำบ้าน เพียงแต่ในทะเล สิ่งที่สอนคือ ศิลปะแห่งการเอาตัวรอด และนี่คือจุดที่ทำให้วาฬเพชฌฆาตแตกต่างจากสัตว์นักล่าอื่น มันไม่ได้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารเพราะพละกำลัง แต่มันอยู่ตรงนั้นเพราะความรู้ที่สืบทอด เมื่อฝูงหนึ่งเชี่ยวชาญการล่าแบบหนึ่ง ฝูงนั้นก็จะกลายเป็นช่างฝีมือเฉพาะทางในระบบนิเวศ ไม่มีใครล่าเหมือนกัน ไม่มีใครแทนที่กันได้ ทุกฝูงมีหน้าที่ของตัวเองในสมดุลของทะเล และนั่นคือเหตุผลที่ การฆ่าวาฬเพชฌฆาตฝูงหนึ่ง ไม่ได้แค่ทำลายสัตว์หนึ่งตัว แต่มันคือการลบวัฒนธรรมทั้งชุดออกจากมหาสมุทร สิ่งที่ทำให้มันเป็นเพชฌฆาตอันดับหนึ่ง อาจไม่ใช่กล้ามเนื้อหรือฟัน แต่คือความรู้และการรู้จักส่งต่อความรู้นั้นจากรุ่นสู่รุ่น เพราะในโลกของวาฬเพชฌฆาต การล่าไม่ใช่เพียงการเอาชนะเหยื่อ แต่มันคือการรักษามรดกแห่งการอยู่รอดของฝูงไว้ให้คงอยู่ตลอดไป บนยอดสุดของห่วงโซ่อาหาร ไม่มีใครอยู่ได้ด้วยพละกำลังเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นสิงโต มนุษย์ หรือวาฬเพชฌฆาต เพราะตำแหน่งนั้นไม่ได้วัดจากว่าใครฆ่าได้มากที่สุด แต่วัดจากว่าใครเข้าใจสมดุลได้ดีที่สุด วาฬเพชฌฆาตคือสิ่งมีชีวิตที่รวมทั้งพลัง ความฉลาด และการรู้ขอบเขตไว้ในตัวเดียว มันไม่ล่าเกินจำเป็น ไม่ทำลายเพื่อสนุก และบางครั้งมันเลือกที่จะไม่ล่าทั้งที่ทำได้ มีเหตุการณ์หนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เคยบันทึกไว้ ฝูงออก้าล้อมฝูงปลาได้สำเร็จ แต่พวกมันกลับหยุดไม่กินทั้งหมด เหมือนรู้ว่าถ้าฆ่ามากเกินไป ทะเลจะไม่เหลืออะไรให้กลับมาอีก ในโลกใต้น้ำที่โหดร้ายที่สุด วาฬเพชฌฆาตคือผู้รักษาสมดุล เมื่อประชากรสัตว์บางชนิดมากเกินไป มันจะล่าลดจำนวน แต่เมื่อสมดุลกลับมา มันจะถอย ไม่มีความโลภ มีแต่ความแม่นยำและสัญชาตญาณของจังหวะ นั่นคือเหตุผลที่มันครองตำแหน่งเจ้าแห่งห่วงโซ่อาหารได้ โดยไม่ต้องแย่งใคร เพราะอำนาจของมันไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การรู้ว่าใช้มันเมื่อไหร่ ในแง่นี้วาฬเพชฌฆาตสะท้อนบางอย่างของเราอย่างชัดเจน มนุษย์ก็อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารเช่นกัน แต่เรายังไม่แน่ใจนักว่าเราใช้ตำแหน่งนั้นอย่างสมดุลหรือยัง ออกาอาจไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีเมือง ไม่มีเรือใหญ่ แต่พวกมันรู้จักหยุด รู้จักรอ และรู้จักอยู่ร่วมกับโลกที่เลี้ยงพวกมันมา อำนาจที่แท้จริงจึงไม่ใช่การทำให้ใครกลัว แต่คือการรักษาโลกที่ให้ชีวิตเราอยู่ต่อไปได้ และบางทีนั่นต่างหากคือสิ่งที่ทำให้วาฬเพชฌฆาตสมควรถูกเรียกว่า เพชฌฆาตผู้เข้าใจชีวิตมากกว่านักฆ่าแห่งทะเล ถ้าชอบตอนนี้หรือมีเรื่องอะไรที่อยากให้เราหยิบมาเล่าต่อ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ อยากฟังเรื่องอะไรรอบตัวที่คุณสงสัยแต่ยังไม่เคยได้คำตอบ เรายินดีไปค้นมาเล่าให้ฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า เรื่องไม่รู้รอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ